พุทานุสติอิติปิโสภะควาอรหังสม,มาสัมพุทธโธว,วิชาจระะสัมปันโ,สโนสุกโตโรกวปิโตนุตโรบริสัทธรรมธาตะทิตัฏเทวมนุษย์สานังพุทธโธปะควาติธรรมานุสติสวาขาโตปะควตาธโม,มสันติติโกอากาลิโกเอหิปติโกโอปนัยิโกปัจจังเวชิตโพวินโยหิติตาคานุสติสุปฏิปันโนปะควโตสาวกสังโฆ ภูช tamam. ูปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกัสังโคยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกัสังโคสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกัสังโคยติทางจตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาบุคลาอิสาะภะคะวะโตสาวกัสังโคอหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอันเทรีกัลเลนิโยอนุตตรังปุญญาขีตังโลกัสสาติสกัตตวาสกัตตวาคุตตรัตนัง โอสถังอุตมังวรังหีตังเทวะมนุษยสานังพุทธเติเชนะโสธินานัสสันตุปัท,ทวีนัสสันตุปัทาวาสัพเพทุกขาวูปะสมีตุเตสกัตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปาริลาหูปัสสะมานังธัมมะเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทาวาสัพเพ ยะทะตะพายาวูปะธเมตุเตตกะตะาวาสางังฆารตนางโอตทังอุตมังวังอาหุเนยัางปางปหุเนยัางสังคาเตชินะโสธินานัสันตุปัตตะวาตะเพโลคาวูปะธมเตนตุวูปะธมเมนตุเตพระคาถาที่น้บ,บัญชรนเจยสนากตาพุทธาเต ชีตวามารังสวาหนังจตุสัจจะสพังละสังเยปิวิงสุนาระสภาตันหังกนาทโยพุทธ,ธาอัฏฐวีสตินายกาสพีปฏิทิตาไมหังอัตกเกตเตมุนิสลาสีเส ปฏิทิโตไม่หังพุทโธธัมโมทวิโลจะเนสังโฆปฏิทิโตไม่หังอุเรสัพพะคุณากโลหะทะเยเมอ,น,อนุโลโทอ,น,อ,น,อนุรุโธสารีปุโตจะทักคีเนโกนทันโยปิธิพาคัสสะมิงโมคลาโนจะ วามเกทักคิคนีสวณีไมหังอาสงอานันทะลาหุลากับสปจูจักมหานามูอุภาสุงวามะโสตากาสสเกเกสะโตปิติปิธิพาคัตสมิงสุริโยวะปพังกโล นิสินโนสิริสัสมปัโนโสภิโสพ,พิโตมุนิปุงขาโวกุมาระกัสโปเทโลม้เหสีจิตตะวาทโกโสไมหังวัฒนีนิจังปฏิทิตาปฏิทิฐาสิกุนากโลปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทะสีวลี เทลาปัญจะอเมชาตาณลาเตติะกามะณะมะมะสีส,สาสีติมหาเทลาวิชิตาชินะสาวกาเอตาสีสติมหาเทลาชิตาวันโตชินรลาสาชนันตาสีละเตชนะ อังคะมังเคสุสันทิติสันตนิตารัะตะนังปุระโตอาสิทักขินีเมตตะกุตระกุตสุตกังทัชะคักังปัชชะโตอาสิบามีอังคุดิมากลังอังคุริมาละกังขันธะมูลละปะดิตัญจะอาตานาติ ยสุตตะกังอากีอาอากาสีช,ชะทนังอาสีสีสาปากาละสันทิตาชินานานาวนานาวะละ,นานาะ,ละสังยุตาสัตตปัสัตต,ป,ต,ตปากาละลังกตาวาตาปิตตา สิสชาตาพาหิลันจัตุปัทวาอสิสาวินยังยันตุอนันตะชินะเตชะสาวัสโตมุวะัสะโตมีสกิติณะสัทธาสัมพุทธปัจชะเลชินะปัญชะละมัชหิวะหิ วะหารันตังมมฮิลตะเลสทัทธาอาเินตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขุตโตสุลโขทินานุภาเวนะท,ทิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะทิตังทิตาดิสังโค สังฆานุภาเวนะทิจันตราาโยสัมสัทธรรมานุภาวะปาริโตจะรามิทิณปัญจะเลติบทสวดพาหุงมหากาพาหุงสหัสสมัต นิมิตตสาวุธานตังครีเมฆลังอุทิตโกราสเสนมาลังธานาธิธรรมอวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาพวัตุเตชยมังคาลิมาราติเลกะมะพิชุทิตตสัพพระรติงโคลัมปะนาละวะกะมะกะมะถะ ทัตถยักขังขันตีสุทันตะวิธินาชิตวามุนินโททันเตจทราพรววนตุเตจยมังคลาลินาลาขิลิงคาชะวะลังอติมัตถะปูตังทาวักขิจักกะมสะนีวะสุทาลุนันตังเมตตมุ้เสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะซาะวตุเตชยมังคลานิอุกิตตะขัดขามติหัดตะสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคูลิมาละวันตังอิทธิพิสังขะตะณโมขะตมะมโนชิตวามุนินโท ทันเตชสาพวันตุเตยเชยมังคลานิกัตตวานะกัตทะมุทธลังอิวะคัพพินียาจินจายะทุทธทะวะจะนังะนะกายยะมัตเชสันเตนะโสมะวิทินาชิตวามุนินโต้ันเตชสาพวันตุเตยเชยมังคลานิ ตัดจังวิหายะมะติสันจัก,กะวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตะมะนังอาติอันทภูตังปัญญาปฏีปะชะลิโตชิตวามุนินโทะตันเตชะสาปมาตุเตชิจมังคาลานินันโทปนะทะพุชะคังวิภุทังมะหิตทิงปุตเตนะ เทระพุชะเขนะตะมาปยันโตอิทูปะเทสะวิธินาคิตวามุนินโทตันเตจะสาปวันสุเตเจยมังขาลานิทุกขะหะทิฏฐิพุชะเขนะสุทัตตะหัตถังพรมังวิสุทธิชุติมิตริภะกาพิธานังยานาคาเทนะ วิทินาชิตวามุนินโททันเตชะสาพวันตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธะยะมังคละอัถคา,าถาโยวาจานโนท,ทิณนะทินีสารเตมาทันทีหิตวานะเนกะวิธานิปุจุปัตวานิโมขังสุขัง อธิคเมยะนโลสปันโดมหากรุณามหาการุนิโกนาโถอิตายะสัพพปานินังปุเรตาวาปาลมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชวเชนะโหตุเตเชยมังลัง ชยันโตโพธิมูลีโพธิยามูเรสักกยานังนันทิวัตตโนเอวังตวังวิทยโยโหหิชยันสุชยมังคเลอประราชิตะปัดลังเกสีเสปทะ,ะวิโปคเลอภิเสเกสัะพะพุทธานังอักป,ปัตโต โมทติสุนักขตังสุมังขลังสุปะพาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุตโตจสุยิถังพระมะจาริสุปัทขินังกายกรรมังวาจากรรมังปัทขินังปัทขินังมโนกรรมังปณิทิเตปัทขีนาปัทขีนานิกัตตวานะ ละพันตัดเทปัทถกีเนพระวัตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพระพุทธานุภาเวนะสถางโสตีพระวันตุเตพระวันตุสัวพมังคลังละขันตุสาพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสตาโสตีพระวันตุเตพระวันตุสัวพระมังคลังละขันตุสาพพเทวตาสัพพสังคาอุภาเวนะสตาโสตีพระวันตุเต ปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหาระวาสินีปุถูเปคาเลโพธิคาเลต่หิงต่หิงตาธรรม,มทานีนณะวันตุปูชิตาโสถิงกะโลนเตทะวิหาระบันทะเลธีลาจะมัชชานวากาจะพิขโวสารามิกาธนปฏี อุปาสกาคามะจะเทสานิคามาจะอิสลาสัปปานะภูตาสุกิตตาพระวันตุเตชะยะชะลาผู้ชาเยปิจะอันทะสัมภาวาสังเสทะชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมะวะังปฏิจะเต สัพเพปิทุกขาสัตว์สัพเพปิทุกขาสะละโลนตุสังขยัง,ยงตาตุจีรังสตังธม,มูธัมมัทธลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมมามคโควะอัตตายะอัตายะจะหิตายะจะอัมเหรักขันตุสัตธโม,มสัพเพปิธัมมะจานิโนพุทธิงสามปา ปุเนยามะธรรมเมอริยับปะวะปะเวทิเตปะสันาโหนตุสัพเพปินานิโนพุทธาสาสนีสัมมาทาลังปะเวจันโตกาเลเทโวปวัตสตุบุธิภาวายะสัตตานัง สะมิทังเนตุมีทนิงมาตาบิตาจะอัญชะระชังอัตระระชังนิจังรักขิตะรักขิติรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมีณะา,าชาโนปะชังรักขันตุสัพพธา ทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนนนทุตขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเภปินานิปานิโนเอตาวตาจะอมหิหิสมพะตังปุญญะสมปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทัฏันตุสัทธายะ ตีลังลักขันตุสรรัพพทาภาวนาพิรตาโหตนตุขัันตุเทวตาคตาทุมงคลคาถาโหณตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสับพพุทธานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตลังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัมภะสัมภะธรรมานุภาเวนะโสตีโหนตุนิรันตะลัง หุนตสัพพังถูมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพังคานุภาเวนะโสทีหุนตุนิรันตลังส,สัพเพพุทธาพระปตาปฏิการนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชีนะรักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาพระปตาปฏิการนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชีนะรักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาพระปตาปฏิการนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชีนะรักขังพันธามิสัพโส สัพพิพุทธาพระปตาปฏิกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพพิพุทธาพระปตาปฏิกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพพพุทธาพระปตาปฏิกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพันธามิสัพพโสสัพพิพุทธาพระปตาปฏิกานันจะยังพลังปฏิกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังพันธามิสัพพโส ตัีเพุทธาพระรัปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังปัญทามิสาวะโสตัพเพุทธาพระรัปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตชนะรักขังปัญทามิสาวะโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงฆ์แห่งการบูชาพระราตไตยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสวดพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภยัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางรูและทางธรรมขอทวยเทพเทวราทั้งหลายโปรดอนุโมทนานในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะาเหล่านี้เมื่ออนุโมทนานแล้วโปรดอํานวยอวยพรแก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลปับอิตายยอดเศรตีเลียนยอดเศรฐี เปลี่ยนว้ครูหกแปดตลอดจนปฐุมมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งตั้งขึ้นให้เปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปรลิตจงสำเร็จสังสิีจุประการเทินสาธุบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสัางฆบูชาขอพลบนญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอตรงโปรดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กาย ทุกใจทั้งสิ้นประสบความสําเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมาทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนาสารสมบัติบริวาลสมบัติมีโนตาเห็นธรรมสาเร็จในการวิปัสนาครรมฐานเกิดปัญญายาณและมีและ,จะเจริญด้วยจตุรพิจมรใจทั้ง4ี่คืออายุวันณสุขภาระ,ะเทินขออนุโมทนากับขออนุโมทนาบุญกับโครอบครัวติศีทุกท่าน